สวัสดีครับ มาเด้อกินข้าว มื้อเย็นครับ มื้อเย็น ปลานึ่งครับ ปลาแม่น้ำ
แฟนของแฮร์ริสหาคอยมา 7 โมงแต่งในเสาร์อาทิตย์ก่อนเขาออก
นึ่ง น้องสาวนึ่งให้ แล้วก็ปลาร้าตับ ปลาร้าตับแล้วก็มีกากหมู
ไว้เจอกัน
มีหมูทอดอยู่สองไม้
เฮ้ย
แล้วก็ผักสดๆครับ
โมทาผมตายไปซิ่งไปรอต้องหัวให้ไกลอย่างนี้
ขาดไม่ได้ก็คือผัก กินข้าวไม่มีผักไม่อร่อย กินข้าวไปด้วยดูหนังไปด้วยครับ
วัยรุ่น อย่าทำเสียเรื่องอย่าให้ใครรู้ว่าแกยังซิงนะเว้ย นายรู้ได้ยังไงใครเป็นคนบอกว่าเราซิงวะ เฮ้ยรู้ว่าแกยังซิงเนี่ยดูหน้าก็รู้แล้ว ผู้หญิง
มะเขือยาว
แค่นี้กล้ากันนี่หว่า
ปลูกเอง หวานอร่อยครับ
โดนหัวหมาเลยถึงมือนี่หว่าหมอ นี่นะทีนี้ก็ดูออฟดีเลย
ข้าวเหนียวห่อมาจากบ้าน
รู้น่ะ
ไปสวนมาครับ ไปทำสวนไปปลูกกล้วย
แค่สนามไม่
ก็เลยได้ห่อข้าวมาจากบ้านมากิน
ฉันอยู่ทัพเรือไม่เหมือนอ๋อใช่ลูกกระดูกมาฝึกนี่ก็เพื่อจะเป็นหมอ
เอ้า เบาๆแน่
กวางตุ้งดอก
ขวดที่ห้าแล้วนะเนี่ย
ต้นยังอ่อนอยู่ครับ
เธอละกี่ขวดแล้ว
ฉันไม่ได้บอก
เก็บมาจากสวน
ของเรา ช่ำชาญแล้วนี่นานะแม่เขาเซ็นให้ได้เข้าฝึกตอน17ซึ่งผม ต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยในโลกนี้
ปลานึ่ง
โชคดีน้องใหม่
ผักชีล้อม บ้านผมเรียกผักชีน้ำ <coughs> จะปลูกอยู่บนบก ปลูกใส่กระถางไว้นะครับ
รีบตื่นทำไมเนี่ย
ยศร้อยตรี ยังไม่ค่อยชินเลย
กลิ่นหอมมากครับ กินกับลาบน้ำพริกส้มตำ
มา
งง
ได้หมดเลย
มันก็ต้องหาจากโรงเรียนสิไอ้บ้านพวกนี้นะ
อร่อย
ได้นะ
ไปก่อนนะอย่าลืมโทรหาหมอทีเดียวนะ
ไม่ลืมโทรมาด้วยนะ
เดี๋ยวโทรหานะ ไปก่อนนะลูกพ่อไปนะ
ปลาร้าตับรสชาติดีมาก มะเขือยาวสีม่วง เวลาไปเผาไฟหรือว่าเวลาไปผ่านความร้อนก็กลายเป็นสีเขียวนะครับ <coughs> สีม่วงหายหมดเลย ปลาแม่น้ำชีครับตัวใหญ่ๆ เอามานึ่ง ต้องระวังก้างนะครับติดคอเลยจะยุ่ง
ยาดมสมุนไพรตาหงไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ทานคนเดียวก็อร่อย
เป็นมื้ออร่อย
การเสียวฟันนะคะเกิดจากการที่มีสิ่งกระตุ้นค่ะทานของร้อนเย็นหวานฟันนะคะได้รับการสัมผัสแล้วก็รู้สึกถึงความเสียวแปลกๆจริงๆหากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ Sensodyne Multi Care ออกแบบมาเพื่อคนที่เสียวฟันโดยเฉพาะค่ะช่วยลดการเสียวฟันได้ก็เป็นสูตรที่ใส่โพแทสเซียมไนเตรตนะคะและเสริมฟลูออไรด์ช่วยปกป้องทำให้ฟันแข็งแรงพิสูจน์แล้วนะคะดิฉันแนะนำ
หมูกระจก
Sensodyne Multi Care ค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ มาหอมกันก่อน หอม หอม หอมกลมกล่อมจนหมดแก้วเลยนะ แค่ฉีกซองเนสกาแฟ Rich Aroma
วันนี้ไม่มัดผมแล้วปล่อยผมไปเลยจะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ผสาน3ส่วนผสมทรงคุณค่ารวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวยจัดทรงง่ายหอมนานผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่โลชั่นหน้าหอมกลิ่นปรับผ้านุ่ม
มันนุ่มมากครับเย็นสด <coughs> นุ่มอร่อยหวานอร่อย
หอมห่างค่ะไม่หอมละมุนเหมือนโลชั่นเลยลองนี่คำตอบบิวตี้พฟูหอมหวานซากุระและ rose water หอมไม่ฉุนนาน30 วันหน้าฝนนี้ลดสูงสุด 50% 23 สิงหาคมนี้เธอจะเต็มกับการใส่ใจดูแลแค่ตัวเราแต่พอเป็นแม่ก็สุขกับการใส่ใจดูแลเขาใหม่ Dettol Onsen Active Botany ด้วยพลังจากสารสกัดธรรมชาติช่วยให้ผิวดูนุ่มชุ่มชื้นหอมละมุนและช่วยปกป้องจากแบคทีเรียใหม่ Dettol Onsen Active Botany
รีดเรียบรีดไว รีดเรียบรีดไว
อร่อยมาก
รีดเสื้อผ้าเสร็จรวดเร็วทันใจ
เจริญอาหารมาก
รีดด้วยเตารีด AJ เตารีดไอน้ำแบบยืนรุ่น IR 999 ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากเพราะไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะมีมาให้ครบเซ็ต ไม่ต้องรอนานเพราะกำลังไฟสูงถึง 2,000 วัตต์ให้เตารีดร้อนไวใน 45 วินาที
กวางตุ้งดอก บ้านเราเรียกกระจ้อนครับ อร่อย
และก็ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆเพราะถังเก็บน้ำใบใหญ่จุได้ถึง 1.5 ลิตร ตัวราวแขวนยังสามารถปรับขนาดได้ สูงถึง 155 เซนติเมตร แถมยังปรับระดับความร้อนได้อีกถึง 2 ระดับ ให้คุณรีดผ้าได้เรียบทุกชุดเนียบเป๊ะทุกตัว พร้อมสัมผัสการรีดที่ลื่นไหล ด้วยพลังไอน้ำช่วยให้ใยผ้าคลายตัวได้เร็วขึ้น และยังช่วยถนอมเนื้อผ้าของคุณ เตารีดไอน้ำแบบยืน AJ รุ่นนี้ รีดผ้าก็เรียบ ดีไซน์ก็สวย จนคุณต้องหลงรัก
กินปลาต้องระวังก้าง
แค่มีเตารีดไอน้ำแบบยืน AJ รุ่น IR 999 คุณก็จะมีชุดเรียบๆเนียบๆให้มั่นใจทุกวันที่ออกจากบ้าน
เอาก้างออกไม่ดีงานเข้า
เตารีดไอน้ำแบบยืน AJ รีดเรียบ รีดไว รีดง่าย ซื้อวันนี้แถมฟรีไปเลยราวตากผ้าอเนกประสงค์ 4 ชั้นจำนวน 1 ราว
มีความสุขมากครับกับการกินผัก
จากปกติ
ชอบ
2,980 บาท พิเศษวันนี้เพียง 1,490 บาทเท่านั้น
แล้วส่วนมากจะชอบกินผักสดมากกว่าครับ
เตารีดไอน้ำแบบยืน AJ รุ่น IR 999 รีดเรียบ รีดง่าย ใช้งานสะดวก ใครๆก็ชอบโทรเลย 1495
ผักลวกผักต้มมันไม่กรอบ
29 ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์
ปัญหาผมขาดร่วงลืมไปได้เลย ช่วยจัดการด้วยใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster Boost ด้วยวิตามินซีเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย Boost ผมดูแข็งแรงช่วยลดขาดร่วงช่วยลดเปราะขาด Dove Micellar วิตามิน
ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่าเผ็ดจัดจ้านใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่าลองไหมล่ะ
แดดมลภาวะแรงทำผิวท้องเสีย ต้องสู้กลับด้วย Nivea Extra Bright สูตรใหม่ มีสารอาหารผิวให้วิตามินซี 40 เท่าซึมลึกช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใสดึงไวไม่เหนียว ได้เวลาผิวสู้รู้สึกดูออร่าพร้อมสู้กลับใหม่จากนีเวีย
ถ้าทานคนเดียวก็ <coughs> ได้อัดคลิปอัดวิดีโอแบบนี้แหละครับ ก้างเยอะมาก สาเหตุที่ไอ้คุณชายไม่ชอบกินปลาเพราะอย่างนี้นะ
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในภาคภาษารัฐนะครับ วันนี้เวลา 13:20 น.
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงเปิดงานชุมนุมยุวเกษตรกรและที่ปรึกษายุวเกษตรกรระดับประเทศประจำปี 2566 ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรจัดขึ้นภายใต้แนวคิดการจัดงาน 70 ปียุวเกษตรกรไทย
อร่อย
ร่วมกำหนดอนา